บ้านเฮาให้โชคสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทาง รัฐบาลไทย ของอาจารย์ไก่งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด งวดวันที่ หนึ่ง เมษายนของเพิ่นกะ เลขวิ่งเพิ่นก็ให้แปดก็เข้าแปด หลักสิบพร้อมพี่น้องเพิ่นบอกว่าหลักสิบพร้อม งวดนี้เพิ่นก็ให้คือเก่าพี่น้องสองคู่งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้แปดหนึ่งแปดสามก็เข้าแปดหนึ่ง เอามาเบิ่งมาตามกันใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วมื้อนี้ก็วันที่สิบเอ็ดแล้ว ใกล้ปีใหม่แล้วพี่น้องใกล้วันสงกรานต์แล้ว ปีใหม่ไทย สิบหกเมษายน สอง ห้า หก เจ็ด ของเพิ่นนี่คือบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อบนอย่างเดียว หลัก หลักสิบ บน เป็นให้หลักสิบบนเป็นบนพร้อมได้อพี่น้องเด้อ สายวิ่งสายแลนก็ได้ หลักสิบบน หลักสิบบนแล้วก็เลขวิ่งพร้อมพี่น้อง เพิ่นบอกหลักเพิ่นให้หลักพร้อม งวดที่แล้วเพิ่นให้แปด งวดที่แล้วเพิ่นให้แปดหลักสิบ เพิ่นจับคู่เพิ่นก็จับคู่ให้ แปดหนึ่งแปดสามก็คือเขา แปดหนึ่งตรงๆแล้วก็แปดเป็นหลักสิบพร้อม หลักสิบบนได้พี่น้องบนอย่างเดียว โอ้ อุบาทอุเบียแท้ เพิ่นให้ซีนะพี่น้อง เพิ่นให้ซีตัวเดียว ซีตัวเดียวก็คือหลักสิบ ถ้าพี่น้องมีหลักหน่วยดีๆก็เอามาใส่ของเพิ่นได้ ถ้ามีหลักหน่วย ดีๆเจ๋งๆก็เอามาใส่ของเพิ่นได้เลย งวดที่แล้วหลักสิบของเพิ่นเพิ่นให้แปด ก็เข้าแปดหนึ่งจับคู่ก็เข้าแปดหนึ่งวันนี้เพิ่นให้สี่ ถ้าพี่น้องมีหลักหน่วยดีๆเด็ดๆก็เอามาใส่สี่ของเพิ่นได้ หลักสิบบนเนาะพี่น้องถ้าวิ่งก็วิ่งสี่วิ่งสี่ คือบนอย่างเดียวได้พี่น้องได้บนอย่างเดียว ขั้นจับคู่ก็คือตรงๆพี่น้องตรงๆไม่ต้องกลับ ส่วนจับคู่ สี่เก้า สี่ศูนย์ มักว่าพี่น้องบนอย่างเดียว บนอย่างเดียวตรงๆบ่ต้องกลับ เอา มักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็จับคู่ให้แค่สองคู่สองหางนี่ล่ะ เลขสองคู่หนึ่งกลมลบอย่างนี้นี่ มักตัวใดชอบตัวใดไปหาจับสลากกินแบ่ง ซื้อลอตเตอรี่กันได้พี่น้องรางวัลใหญ่ อาจจะเป็นเฮาคันมันเข่า ฟังให้ดีคันมันเข่า ถ้ามีเลขดีเลขเด็ดเก่ามาใส่ซีของเพิ่นไหนได้พี่น้องเด้อ หลักสิบบนอย่างเดียวได้พี่น้องถ้าวิ่งก็วิ่งซี ซีตัวเดียวโคโล จับคู่กับสี่เก้าสี่ศูนย์ สองคู่สองหางพี่น้องสำหรับผู้ทุนหน่อย หาซื้อลอตเตอรี่กันผู้ละใบก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ลุ้นพอได้เฮ่น้ำเพลิน เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อไก่คงทุดท้ายเข้ามาแล้วจอจันเข้ามาแล้วเมื่อนี้กับวันที่สิบเอ็ดแล้ว ขันบ่มักกับพานนะพี่น้องเด้อ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางขอบคุณอาจารย์ ไผ่หลายๆครับผมที่ให้แนวทางรัฐบาลไทย มันอยากแบ่งปันพี่น้อง งวดที่แล้วก็ ก็สองคู่สองหางหนึ่งกับแปดหนึ่งแปดสามสองคู่หนึ่งงวดนี้มันก็จัดให้ คือเก่าพี่น้องสองคู่สองหางเอาตามนี้นะครับเด้อ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งคันบ่มักก็ผ่าน พี่น้องเฮาก็อย่าลืม กดแชร์ไปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำกัน ได้มีเงินเที่ยว สงกรานต์นำกัน เอาตามนี้ครับผม ก็อย่าลืมบนอย่างเดียว ตรงๆบ่ต้องกลับ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อ เอาขอให้มันมันแห้งๆปังๆกันสู้ผู้สุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชค คลิปหน้าพ้อกันไหมสำหรับคลิปนี้บ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม